พบกับมาสเตอร์เมตไตรนะครับ วันนี้มาสเตอร์เมตไตรจะมาสอนนักเรียนในรายวิชาคีย์บอร์ดนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เพื่อที่นักเรียนจะได้อ่านโน้ตเป็นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ
Today we have to learn about basic keyboard. ทฤษฎีแห่งเสียงดนตรี ก่อนที่เราจะเรียนกันให้นักเรียนโหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาก่อนนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยครับ Good day, my student. สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาสเตอร์จะมาสอนวิธีการเล่นคีย์บอร์ดเบื้องต้นที่นักเรียนควรรู้นะครับ ก่อนอื่นเรามาฝึกอ่าน conversation กันก่อนนะครับ
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen. Corona means crown. Because it's round and has little antenna.
Power of Think พลังความคิด มีอยู่ ห้า ด้านนะครับ Writing พลังการเขียน Thinking พลังการใช้สมอง Reading พลังการอ่าน Presenting พลังการนำเสนอ Speaking พลังการพูด ก่อนที่เราจะไปเรียน เราไปทบทวนความรู้กันก่อนนะครับ ตอนนี้นักเรียนก็ได้รู้จักชื่อคีย์ต่างๆ บนคีย์บอร์ดกันแล้วนะครับ และนักเรียนได้ปฏิบัติคีย์บอร์ดในมือขวาและมือซ้ายไปกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนในเรื่องที่เราเคยเรียนกันไปนะครับ สเกล C major ก็คือ บันไดเสียงที่ประกอบไปด้วยโน้ต แปด ตัว ได้แก่ตัว โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด ทบทวนเรื่องการอ่านโน้ตดนตรี โน้ตตัวแรกก็คือโน้ตตัวโดเสียงกลางนะครับ โน้ตตัวโดเสียงกลางจะอยู่ทับเส้นพิเศษหรือเส้นน้อยนะครับ และจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว C นะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวเรนะครับ โน้ตตัวเรจะอยู่ใต้เส้นที่หนึ่งและจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว D โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวมีนะครับ โน้ตตัวมีจะอยู่ทับเส้นที่หนึ่งและจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว E นะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวฟานะครับ โน้ตตัวฟาจะอยู่ในช่องที่หนึ่งและจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว F นะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวซอนนะครับ โน้ตตัวซอนจะอยู่ทับเส้นที่สองและจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว G โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวลานะครับ โน้ตตัวลาจะอยู่ในช่องที่สองและจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว A นะครับ โน้ตตัวต่อไปที่นักเรียนเห็นอยู่ก็คือโน้ตตัว T นะครับ โน้ตตัว T จะอยู่ทับเส้นที่สามและจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว B นะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวโดเสียงสูงนะครับ โน้ตตัวโดเสียงสูงจะอยู่ในช่องที่สามนะครับ หรือเรียกเป็นอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว C และโน้ตตัวต่อไปที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่ก็คือโน้ตตัวเรเสียงสูงนะครับ โน้ตตัวเรเสียงสูงจะอยู่ทับเส้นที่สี่นะครับ และจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว D โน้ตตัวต่อไปก็คือ โน้ตตัวมีเสียงสูงนั่นเองครับ โน้ตตัวมีเสียงสูงจะอยู่ในช่องที่สี่นะครับ และจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว E โน้ตตัวต่อไปก็คือ โน้ตตัวฟาเสียงสูงนั่นเองครับ โน้ตตัวฟาเสียงสูงจะอยู่ทับเส้นที่ห้านะครับ โน้ตตัวฟาเสียงสูงจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว F และโน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวซอนเสียงสูงนะครับ โน้ตตัวซอนเสียงสูงจะอยู่บนเส้นที่ห้านะครับ ให้นักเรียนสังเกตดูดีๆนะครับ และโน้ตตัวซอนเสียงสูงจะเรียกเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่าตัว G Look at the picture ที่นักเรียนเห็นอยู่ก็คือแบบฝึกหัด Fingering ข้อที่สองบรรทัดล่างนะครับ ในครั้งนี้เราจะเรียนอ่านโน้ตกันในห้องที่สามและห้องที่สี่นะครับ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ โน้ตตัวแรกก็คือโน้ตตัวฟา โน้ตตัวฟาจะอยู่ในช่องที่หนึ่งนะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวมี โน้ตตัวมีจะอยู่ทับเส้นที่หนึ่งนะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวเร โน้ตตัวเรจะอยู่ใต้เส้นที่หนึ่งนะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวมี โน้ตตัวมีจะอยู่ทับเส้นที่หนึ่งนะครับ เราไปอ่านโน้ตในห้องที่สามพร้อมกันนะครับ one two three four ฟา มี เร มี one more time one two three four ฟา มี เร มี Good job เก่งมากครับ ไปเรียนในห้องที่สี่กันต่อเลยนะครับ โน้ตตัวแรกของห้องที่สี่ก็คือโน้ตตัวฟา โน้ตตัวฟาจะอยู่ในช่องที่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนดูตามที่มาสเตอร์สอนด้วยนะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวมี โน้ตตัวมีจะอยู่ทับเส้นที่หนึ่งนะครับ โน้ตตัวต่อไปก็คือโน้ตตัวเร โน้ตตัวเรจะอยู่ใต้เส้นที่หนึ่งนะครับ และโน้ตตัวสุดท้ายก็คือโน้ตตัวโด โน้ตตัวโดจะอยู่ทับเส้นน้อยนะครับ ไปอ่านโน้ตในห้องที่สี่พร้อมกันนะครับ one two three four
ฟา มี เร โด
one more time one two three four
ฟา มี เร โด
Good job เก่งมากครับ ครั้งต่อไปเรามาร้องโน้ตในห้องที่สามและห้องที่สี่ไปพร้อมกันนะครับ แต่ครั้งนี้มาสเตอร์จะเปิดเสียง metronome ให้นักเรียนได้ยินด้วยนะครับ metronome ที่เราเคยเรียนกันไปก็คือเครื่องเคาะจังหวะนั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาร้องโน้ตในห้องที่สามและห้องที่สี่ไปพร้อมกับเสียง metronome เลยนะครับ one two three four
ฟา มี เร มี ฟา มี เร โด
one more time one two three four
ฟา มี เร มี ฟา มี เร โด
แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำใน Live Worksheet ส่งครับ